สวัสดีครับ น้องวันนี้ มารีวิวต้นซานาดูนะครับ นี่เนาะต้นซานาดู นี่ต้นนี้ก็ เลี้ยงไว้ได้2 ปีแล้วครับ ซื้อมาใหม่ๆก่อนน้อยเดียว กระถางน้อยนี่กระถาง4 นิ้ว อันนี้ก็เปลี่ยน ได้ปีหนึ่ง กระถาง6 นิ้วเนาะ อันนี้ก็ที่จริงน่าจะได้เปลี่ยนแล้วนะ ใหญ่มาละ จะได้ซื้อกระถางมังกร15 นิ้วเนาะ อันนี้มันบ่ได้เปลี่ยนเจ้าเนาะ นี่ก่อน ที่เพิ่น เปลี่ยนแล้วเมื่ออีเนาะ เป็นไม้มงคลใบงามต้นหนึ่งเนาะ ใบเป็นแฉะๆยี่เนาะ ซานาดู ก็ เป็นไม้ประดับเนาะไม้มงคลไม้ประดับ เสริมโชคลาภเสริมบารมี ถ้าใครปลูกไว้ก็ มีความร่มเย็น ทำมาค้าขาย เนาะ ก็ ใบงามเนาะใบเป็นแฉะๆนี่นะ ใบงามดี แปลกๆ ต้นไม้ใบงาม ประดับ บ้านเรือนเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านเอา วิธีเอาถ้าจะอันนี้ก็ได้เอาขุยเปลือกมะพร้าวเนาะเปลือกมะพร้าว ผสมดินด้วย แล้วก็เอาใส่ไอ้ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักเนาะ อันนี้2 ปีก็ใหญ่มาอีกแล้ว ครับ ต้นซานาดูครับ เป็นไม้มงคลเนาะ ไม้ประดับ ครับต้นไม้ใบงามเนาะ พี่น้อง มีต้นหนามารีวิวมา อันนี้กันเนาะ มันมาคอมเมนต์เนาะว่า รักษาจะได้ อันนี้ก็ ให้ปุ๋ยด้วยนะครับปุ๋ยก๋วยเตี๋ยวนี่ให้ปุ๋ย15เนาะ สูตร15 15เสมอ ครับ ผมวันนี้ มารีวิวต้นซานาดู ไม่กันเนาะครับผมสวัสดีครับ